สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูป้อมจะมาสอนวิชาการงาน ในเรื่องบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มเรียนรู้ความหมายของคำว่าบ้านกันก่อนนะคะ บ้านเป็นสถานที่พักอาศัยที่มีสมาชิกในบ้านอาศัยอยู่เพื่อพักผ่อนนอนหลับและทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ในบ้านที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูกอาศัยอยู่รวมกัน เราเรียกว่าครอบครัวขนาดเล็ก ส่วนในบ้านที่ประกอบไปด้วย พ่อแม่ลูก ปู่ย่า ตายาย และญาติคนอื่นๆอาศัยอยู่รวมกัน เราเรียกว่าครอบครัวขนาดใหญ่ ซึ่งสมาชิกในบ้านทุกคนก็จะมีบทบาทและหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป บทบาทหมายถึงการทำหน้าที่ที่กำหนดไว้ ส่วนหน้าที่หมายถึงสิ่งที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ เรามาเรียนรู้บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ พ่อมีบทบาทหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูบุตร ทำงานหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว และซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ในบ้าน ทำสวนตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ แม่มีบทบาทหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูบุตร ทำงานหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว ประกอบอาหารและซ่อมแซมเสื้อผ้า ส่วนตัวเราหรือนักเรียนมีบทบาทหน้าที่ในการตั้งใจเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และครู ช่วยเหลือตนเองในการอาบน้ำแต่งตัว จัดเก็บของเล่น จัดเก็บอุปกรณ์การเรียนและของใช้ส่วนตัว ช่วยคุณพ่อคุณแม่กวาดบ้านล้างจาน วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้ว ครูป้อมหวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะ และวันนี้ครูป้อมก็มีคลิปวิดีโอสนุกๆ เกี่ยวกับในเรื่องของบทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว มาให้นักเรียนได้ชมเพิ่มเติม
บ้านของเพลิน
น้องเพลินตื่นได้แล้วลูก
ค่ะแม่
น้องเพลินอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ลงมาทานข้าวได้แล้วลูก อ้าว ทำไมยังใส่ชุดนอนอยู่เลยล่ะลูก
หนูยังง่วงอยู่เลยค่ะคุณแม่
ก็เมื่อคืนน้องเพลินดูการ์ตูนจนดึก แม่เตือนแล้ว น้องเพลินก็ไม่ฟัง เห็นไหมจ๊ะ เลยตื่นสายเลย พอนอนดึกแบบนี้ น้องเพลินก็จะง่วงนะลูก ทำให้เรียนหนังสือไม่รู้เรื่องด้วยนะจ๊ะ คราวหน้าอย่านอนดึกอีกนะลูก ไม่อย่างนั้นแม่จะห้ามน้องเพลินดูการ์ตูนตอนกลางคืนนะลูก
ค่ะคุณแม่ ต่อไปหนูจะเข้านอนเร็วๆค่ะ
ดีมากลูก เห็นไหมคะน้องๆ เรื่องราวของเพลินถือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ เพราะถ้าน้องๆนอนดึกก็จะทำให้น้องๆง่วงนอน ตื่นมาโรงเรียนไม่ไหว และไม่มีสมาธิในการเรียนค่ะ เราไปดูตัวอย่างเรื่องราวต่อไปกันเลยค่ะ
เรื่องที่สอง ที่บ้านของพัด
พ่อครับ ผมขอออกไปเล่นข้างนอกบ้านได้ไหมครับ
เอาสิลูก ตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้วนะลูก พ่อให้เล่นแค่ครึ่งชั่วโมงนะ รีบกลับมา
ขอบคุณครับพ่อ
จะไปไหนนะพัด วันนี้แม่ไม่ให้ออกไปเล่นข้างนอกบ้านนะ
ผมขออนุญาตพ่อแล้วครับ
ขอแล้วก็ออกไปไม่ได้ แม่กำลังทำโทษพัดอยู่ เพราะเมื่อวาน พัดออกไปเล่นจนไม่ได้ทำการบ้าน
แต่ผมออกไปเล่นแค่ใกล้ๆเองนะครับ
มันใกล้ก็จริงลูก แต่ตอนกลางคืนมันอันตราย เผื่อมีสัตว์หรือมีอะไรที่พัดมองไม่เห็น มันจะเกิดอันตรายได้นะ แล้วพัดห่วงออกไปเล่นจนไม่ยอมทำการบ้าน แม่เลยต้องทำโทษพัดยังไงล่ะจ๊ะ
แล้วผมจะได้ออกไปเล่นได้ตอนไหนอะครับ
ก็ถ้าอาทิตย์นี้พัดทำตัวดีไม่งอแง เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ให้ออกไปเล่นได้ แต่คราวนี้พัดต้องรู้จักเวลานะลูก ต้องทำการบ้านก่อนออกไปเล่น แล้วก็กลับมากินข้าวเย็นให้ทันด้วย ถ้าพัดทำตามนี้ได้ แม่ก็ไม่ห้ามแล้วล่ะ
ครับแม่ ผมจะทำตามที่แม่บอกครับ
น้องๆ คะ ได้เห็นตัวอย่างพัดแล้ว อย่าลืมแบ่งเวลาให้ถูกนะคะ ทำการบ้านที่ครูสั่งทุกครั้ง จะได้ไม่โดนคุณแม่ดุแบบพัดค่ะ เรื่องราวของเรายังไม่หมดนะคะ ยังเหลือเรื่องราวสุดท้ายอีกหนึ่งเรื่อง ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เรื่องที่สาม ที่บ้านของพลอย
น้องพลอยคุณพ่อกลับมาแล้วลูก
คุณแม่คะ เดี๋ยวหนูเอาน้ำไปให้คุณพ่อก่อนนะคะ คุณพ่อคะ น้ำค่ะ
ขอบใจมากลูก
คุณพ่อดื่มน้ำแล้วหายเหนื่อยไหมคะ
ใช่เลยลูก ได้ทานน้ำที่หนูเอามาให้ พ่อหายเหนื่อยเลยล่ะ
น้องพลอยวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ดูเอาใจพ่อกับแม่มากเลย เมื่อกี้ก็มาช่วยแม่หยิบผักทำกับข้าว
เปล่าหรอกค่ะ วันนี้ไปเรียนมา คุณครูสอนว่าเด็กดีควรช่วยเหลืองานพ่อแม่ เท่าที่ตัวเองช่วยได้ หนูอยากเป็นเด็กดีค่ะ
ลูกพ่อน่ารักมาก
เรื่องราวของน้องพลอยน่ารักมากเลยค่ะ การเป็นเด็กดีของน้องพลอยทำได้ไม่ยากเลย ช่วยเหลืองานบ้านคุณพ่อคุณแม่เล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่าเป็นเด็กดีค่ะ น้องๆอย่าลืมเอาแบบอย่างน้องพลอยกันนะคะ จะได้เป็นเด็กที่น่ารักกันทุกคน
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆ คะ ให้น้องๆ ลองช่วยกันเล่าให้ฟังหน่อยว่า น้องๆ เคยช่วยเหลืองานอะไรคุณพ่อคุณแม่บ้างหรือเปล่า ลองเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
เป็นอย่างไรคะน้องๆ ได้ดูเรื่องราวทั้งสามเรื่องไปแล้ว เรามาสรุปเรื่องบทบาทของสมาชิกในครอบครัวกันดีกว่าค่ะ จากเรื่องราวทั้งสามที่น้องๆได้ดูไป ถือเป็นบทบาทของสมาชิกในครอบครัวค่ะ เพราะพ่อแม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี ให้ปฏิบัติในสิ่งที่ดีงาม นอกจากอบรมสั่งสอนแล้ว พ่อแม่ยังมีสิทธิที่จะมอบหมายงานให้ลูกช่วยทำ เช่น ล้างจาน ถูบ้าน และยังมีสิทธิที่จะตั้งกฎกติกาให้ลูกๆปฏิบัติตาม เช่น ห้ามเล่นเกมเป็นเวลานาน เพราะเด็กที่ดีควรใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ห้ามลูกออกไปเล่นนอกบ้านตอนกลางคืน เพราะความมืดอาจก่อให้เกิดอันตรายได้เป็นต้น
ถ้าลูกๆคนไหนไม่ปฏิบัติตามกฎ พ่อแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะลงโทษลูกได้นะคะ เช่น ว่ากล่าวตักเตือน ห้ามเล่นเกม หรือหักเงินค่าขนมเป็นต้น น้องๆที่โดนคุณพ่อดุ หรือทำโทษ ไม่ควรโกรธพ่อแม่นะคะ เพราะที่ท่านว่ากล่าวตักเตือน หรือลงโทษเรานั้น ก็เป็นเพราะท่านอยากเห็นเราเป็นเด็กดี มีระเบียบวินัย และยังเป็นห่วงความปลอดภัยน้องๆอีกด้วยค่ะ น้องๆ คะ ทุกคนในครอบครัว ล้วนแล้วแต่มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันไป พ่อแม่ก็มีหน้าที่ดูแลให้ลูกเป็นคนดี ส่วนน้องๆเป็นลูก ซึ่งบทบาทหน้าที่ของลูกก็คือเชื่อฟังและช่วยเหลือพ่อแม่ค่ะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามบทบาทในครอบครัวได้ ครอบครัวนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากเลยล่ะค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงพิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าข้อใดถูกหรือผิด
พ่อแม่สั่งสอนลูกเพื่อให้ลูกเป็นคนดี
เด็กๆควรรอให้โตก่อนจึงจะช่วยงานพ่อแม่ การออกไปเล่นตอนกลางคืนอาจทำให้เกิดอันตรายได้
การปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่เป็นบทบาทของลูก พ่อแม่ไม่ควรลงโทษลูกเมื่อทำผิด
เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ พ่อแม่สั่งสอนลูก เพราะอยากให้ลูกเป็นคนดี เป็นประโยคที่ถูก เพราะบทบาทของพ่อและแม่คือ การอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี เด็กๆควรรอให้โตก่อนจึงจะช่วยงานพ่อแม่ เป็นประโยคที่ผิด เพราะเด็กทุกคนสามารถช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ เท่าที่ทำได้ตามความสามารถตนเอง การออกไปเล่นตอนกลางคืนอาจทำให้เกิดอันตรายได้ เป็นประโยคที่ถูก เพราะในเวลากลางคืนจะมืด อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ เช่น โดนทำร้ายจากสัตว์ต่างๆที่มองไม่เห็น หรืออาจเดินเหยียบตะปูเป็นต้น
การปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพ่อแม่เป็นบทบาทของลูก เป็นประโยคที่ถูก เพราะเด็กดีควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ เป็นหน้าที่ของลูกที่ดี พ่อแม่ไม่ควรลงโทษลูกเมื่อทำผิด เป็นประโยคที่ผิด เพราะพ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษลูกเมื่อลูกทำผิด เพราะเพื่อให้ลูกเป็นเด็กดีมีระเบียบวินัย
วันนี้น้องทราบแล้วว่าการแสดงบทบาทในครอบครัวเป็นอย่างไร พ่อแม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นเด็กดี ตัวน้องๆเอง หน้าที่เป็นลูก ก็ต้องตั้งใจเรียน เป็นเด็กดี เชื่อฟังพ่อแม่นะคะ น้องๆอย่าลืมนำไปปฏิบัตินะคะ จะได้เป็นเด็กที่น่ารักทุกคน น่าเสียดายนะคะ ที่เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ